Good morning. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class and good morning to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. อ่ะ รีบพูดเลย ค่ะ ก็ สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย ภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้ เสียงดังมากๆเลย เป็นชั้นม สี่ ทับหนึ่งนะ ไม่ค่อยเจอกัน เราจะคุยกันมากเลยใช่ไหมคะวันศุกร์เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราจะไม่เจอกันใช่ไหมคะ ใช่ วันจันทร์นี่เราคงจะไม่คุยกันละ คุย คุยเรื่องอะไรคะ เรื่องเสาร์อาทิตย์นะคะ ทั้งที่ก็ไปมาด้วยกันนั่นแหละ วันอังคารนะคุยไหมคุย คุยเรื่องเย็นวันจันทร์นะว่าแต่ละคนไปทำอะไรอะไรมา วันพุธนี่คงไม่คุยแล้วเพราะว่ากลางสัปดาห์คงน่าเบื่อ คุยคุยหนักเลย ใช่ไหมพุธพฤหัสมีเรื่องเล่ามากมายนะคะ สรุปเราจะคุยแค่สองวันคือวันที่แดดออกและ และฝนตก <laughs> เราจะคุยแค่สองวัน อันนี้ว่ากระทบกระเทียบนะ รู้ไหมคะ ฮะ ไม่รู้เหรอ อ่านักเรียนปลายทางรู้นะคะ โอเค class uh, what can you cook? Can you cook? Yes or no? Yes, thank you very much. Ah, yes, okay. What can you cook? Ah, what can you cook? What can you cook? Uh, วรนาถวรนาถวรนาถ What can you cook? Up to you, up to you. อ้าว วรนาถถามว่าแปลว่าอะไร จักแล้ว แปลว่าอะไร อ่ะวรนาถ Are you ready? Yes. เพื่อนๆ โอ้โห เตรียมตัวใหญ่ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องเตรียมตัวค่ะ อ่ะวรนาถ Can you cook? ถือเลยค่ะ Can you cook?
Yes.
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 uh, what can you cook?
Noodle.
Noodle. What noodle? Fried noodle or instant noodle? ฮะ
Fried noodle.
Fried noodle คืออะไรคะนักเรียน Fried noodle F R I E D N O O D L E S noodle เติม S ตลอดนะคะ เป็นพหูพจน์ เพราะมันนักเรียนนั่งนับเส้นไหมคะ ไม่นับนะคะ Fried noodle ก๋วยเตี๋ยว ผัดอ๋อผัดไทยด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวผัด อะไรคะ Fried noodle อ๋อเพื่อนบอกว่าต่อคำว่า Thai style S T Y L E style Fried noodles Thai style โอ้โหก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอ่ะสไตล์ไทยนะคะชนิการ What can you cook? ชนิการ
Yes.
What can you cook?
Yes.
อะไรบอกมาเลย เปิดไมค์หรือยังคะ
Omelette.
เปิดแล้ว เปิดแล้ว what uh, what
Omelette.
Omelette. O M E omelette. uh, what can we put in the omelette? What can we put in the omelette? Onion. Good job. O N I O N S onion. What else? Pork. Pork. P O R K pork. What else? Pork chop อ๋อ pork chop chop แปลว่าอะไรคะ chop แปลว่าสับ pork chop หมูสับ shrimp shrimp S H R I M P S shrimp ใส่ไปเยอะๆ อะไรอีกคะ Vegetable vegetable such as ผักชี no <laughs> ผักชีฮะ Vegetable like a to tomato or tomato ไม่ใช่ tomato corn baby corn <laughs> เอ่อ baby baby แปลว่าอะไรคะนักเรียน อ่อนนะ C O R N ค่ะข้าวโพดเด็กๆข้าวข้าวโพดเด็กอ่อนข้าวโพดข้าวโพดเด็กอ่อนนะข้าวโพดอ่อน baby corn ก็ใช้แหมนะฮะโอเคนะ อะไรอีกนะ carrot Cabbage อันนี้คือ โอ้กะหล่ำปีด้วยเหรอ คือสิ่งที่เราใส่ลงไปใน omelette. That's right. Very good. You are a good cook. You are a good cook. เป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ดี เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแม่ผีเรือน oh no no แม่ศรีเรือน ขอถอนคำพูดนะคะ ค่ะ พูดผิด เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ ไม่ใช่แม่ผีเรือน แย่งแย่งครูพืชแล้วก็พูด พืชผิด <laughs> Okay, good job. Someone can cook uh, different kinds of food like a salad, vegetable salad, papaya salad, not salad mama. <laughs> ไม่มี ไม่มี ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดถึง a recipe a recipe ดูปากนะคะ a recipe ให้ดูปากหัวเราะอีก อุตส่าห์ทาปากสวย เอาไปดูสไลด์ดีกว่าค่ะ ถ้างั้นไปเลยค่ะ a recipe พูดสิคะ ทำปากกลมๆ a recipe เดี๋ยวครูเรียนจบออกไปครูเจอนักเรียนปลายทาง นักเรียนคะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรไป เรื่องอะไรไม่รู้อะอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับอาหารนี่แหละ ชื่อเรื่องอะไรคะ เอออะไรก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้ถามแล้ว ไม่รู้อะจำไม่ได้ ความจำสั้นมากเลย บอกจำไม่ได้ รู้แต่ว่าเรื่องอาหาร วันนี้เราตอบได้ไหมคะ ได้ว่าเรื่อง a recipe หมายถึง ตำราอาหารตำตำรากับข้าวนะคะ อ้าวไปเลยค่ะ วันนี้ จะ พูดถึง นี่เลย สามารถเขียนอธิบายสูตรอาหารเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้ศัพท์สำนวนโครงสร้างทางภาษาได้ถูกต้องเหมาะสมกับระดับชั้น เพราะฉะนั้นงานที่สั่งไป please แปลว่าอะไรคะ ได้โปรด ได้โปรดอะไร ส่งด้วยนะคะ ได้โปรดส่งด้วย ขอความกรุณา อ่ะ ต่อไป communication focus จะโฟกัสเรื่องของ reading and writing a recipe การอ่านและการเขียนตำรากับข้าว วิธีทำด้วย นะ วิธีทำด้วย ครั้งที่แล้วให้ดูตัวอย่างของ instant noodle จำได้ไหม instant noodle คืออะไรคะ จำได้ป่ะ คือ บะหมี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราเรียกว่า instant noodle นะเดี๋ยวนี้ก็จะมีอะไรที่กึ่งกึ่งสำเร็จรูปนะอะไรอะไรก็จะสะดวกชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นนะ instant noodle กาแฟก็เป็น three in one ถูกไหมคะเป็น three in one เป็น two in one ยาดมยังเป็น two in one อ่าใส่เข้าไปทีเดียว สองรูจมูก แน่นเกินหายใจไม่ออก <laughs> ก็ instant เหมือนกัน ทำไมคะ instant dying ตายทันที แต่เป็นเป็น two in one ใช่ไหมเดี๋ยวนี้อะไรก็ต้อง two in one ถูกไหมเออนะ อะไรนะ อ่ะช่างมันเถอะ อ่ะทีนี้ แล้วเรียนมาดูในหนังสือ ค้างไว้เมื่อครั้งก่อนนี่เลยค่ะ Match the word with the picture เห็นไหมคะ เร็วเร็ว เร็วเลยนะ เออให้ไวให้ไว เออ วันนี้ห้องหนึ่งลงมาได้ ครูมีพระนะ อ่ะให้ verb มามี speak louder ฮะ ครูให้ speak louder งงอะไร louder ครูไม่ได้บอก speak louder งงอะไรอะให้ให้พูดทำไมคะ louder speak louder พูดดังๆให้ดังมากๆขึ้นครูไม่ได้บอก speak louder มองมองนักเรียนงงอะไม่ต้องงงนะ speak louder ให้พูด ดังเออดังๆแหมครูสั่งอะไรไม่รู้ speak louder open next mix add add โอเค A ใช้คำว่าอะไร cook หมายถึงปรุงใช่ไหมปรุงปรุงอาหารหรือว่าต้มเออปรุงอยู่เรียกว่า cook เอ่อต่อไปอันนี้เรียกว่าอะไร cut อ้าวหั่นนะคะหั่นแต่ถ้าสับใช้ว่าอะไรฮะ chop C H O P P E D chop chop คือคือสับอ่าสับต่อไปค่ะ C ใช้ว่าอะไรเออ add คือเติม add คือเติม เติมหรือเพิ่มหรือบวกคำว่า add หมายถึงเติมเพิ่มบวกอันนี้คือเราเติมลงไปใช่ไหมคะเติมคำว่าเติมนี้ใส่ปริมาณอย่างไร เติมปริมาณน้อยหรือมาก ถ้าใส่ เยอะ ถ้าเติม เออ ถ้าเติมน้อย ถ้าโรย ถ้าเหยาะ น้อยเนี่ยใช่ไหมเราเราจะน้อยจะมากขึ้นอยู่กับน้ำเสียง น้อยแล้วนะเหยาะน้อย <laughs> แปลว่าน้อยมาก เช่นเราเหยาะอะไรคะ เหยาะน้ำปลา เหยาะเกลือ โรยพริกไทย <laughs> อ่าถ้าใส่ปลาร้าใส่เยอะถูกไหมคะ ใส่ทั้งตัว ถ้าเราบอกว่าเหยาะน้ำปลาร้า นิดเดียว โอเคนะคะ วันนี้เราทำครัวอีสาน อีสานบ้านเฮา เรียนชอบพาครูกลับบ้านเรื่อยเลย อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย mix mix คืออะไรคะ mix คนไทยจะ อ่า คนไทยจะเรียก mix ใช่ไหมฮะ เออเอาเพลงนี้เอามา mix ใหม่ อย่างเงี้ยนะฮะ เอามา mix นะ เอามาทำใหม่ mix mix ผสม อ่า ถ้าส่วนผสมเราเรียกว่า M I X นี่ mix ใช่ไหมฮะ T U R E mixture อ่า อ่ะแต่นี้มาดูต่อเลย ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย เออ put เหรอ open เออ มันไม่เพ่นนะนักเรียน เออ open open เออ open เออ แต่ถ้าคนไทยก็ open ใช่ไหม Thailand Thailand open ใช่ไหม ภาษาไทย Thailand open ถ้าภาษาอังกฤษ open open นะ open อ่ะ เปิดนะคะ เปิด เปิด อันนี้ละคะ F put ไหมคะ put อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูประโยคนักเรียนมาดูประโยคนี่ ดูประโยคครั้งที่แล้วใช่ไหมเอ่อ number one อันนี้เวลาออกเสียง the นะ cook the potatoes เอ่อ cook the potatoes เอ่อ พยายามนะคะ ถ้ามี s ต้อง s นี้ด้วยภาษาอังกฤษถ้ามากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งต้อง s นะ ต้อง <laughs> แหมต้องซีด มันไม่ถึงขนาดนั้น cook the potatoes two อ่ะ พูดเอง cut the potatoes cut the potatoes ฮะจะ ก็ครูใจพูด potato แล้วมันเป็นไรล่ะ <laughs> cut the potatoes Tomato พูด cut สิ Cut the tomatoes. เออ พูดให้มันเป็นริริริ rhythm rhythm เป็นจังหวะ อ่า rhythm rhythm อ่า ต่อไป Cook the cook the เออเออ cook the tomatoes. เธอนักเรียนจะ tomato หรือจะ tomatoes เอาอะไรดี เอาเหมือนกันอะทม อ่ะเอาเมใช่ไหมอ่ะ Cook the tomatoes. อ่า ออกเสียงด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไป Put salt in the soup. อ่า Put salt in the soup ใช่ไหม Put salt in ก็เป็น put salt in put salt in the soup. เออ ให้มันมีจังหวะ ให้มีจังหวะ แล้วมันฟังเหมือนดูดีอะ เออ เหมือนดูดีอะนักเรียน Again, please. Put salt in the soup. อ่า ใส่เกลือลงใน Put pepper in the salad. Salad. เออ เราไม่พูดสลัด คนไทยเรียกสลัด ใช่ไหมฮะ เช่นสลัดมาม่า ใช่ไหมคะ แต่ภาษาอังกฤษต้อง salad salad อ่าทีนี้นักเรียนจะ put หรือจะจะ add ก็ได้อะนะคะ ภาษาอังกฤษได้เหมือนกัน แต่ในภาษาไทยเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้ปริมาณ มันไม่ได้ที่ปริมาณ ถูกไหมคะ เออ มันไม่ได้ที่ปริมาณ โอเค ต่อไป เหนื่อย ทีนี้เราจะมาดู quick and easy salad ให้ไปอ่านมาเป็นการบ้านเมื่อคืนอ่านหรือยัง ไม่ได้อ่านยัง เอางั้นเรามาดูพร้อมกัน ชื่ออาหารคืออะไร